วันนี้กูอยากถามมึงตรงๆ กี่ครั้งแล้วที่มึงบอกตัวเองว่า เดี๋ยวค่อยทำ ยังไม่พร้อม รอให้ดีกว่านี้ก่อน แล้วสุดท้ายแม่งไม่ได้ทำสักอย่าง เพราะความจริงคือ ความพร้อมไม่มีวันมาถึง มีแต่มึงเท่านั้นที่ต้องลุกขึ้นทำ 1. อย่ารอให้พร้อม นับแล้วลุกเลย เวลามึงมีไอเดีย มีแรง มีไฟขึ้นมาแวบหนึ่ง อย่าปล่อยให้สมองคิดเยอะ เพราะยิ่งคิด ยิ่งกลัว ยิ่งหาข้ออ้าง กฎง่ายๆคือ นับ 5 4 3 2 1 แล้วขยับทันที ไม่ต้องสวย ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องพร้อม แค่ทำก่อน เพราะวินาทีที่มึงลุก ชีวิตมึงเริ่มเปลี่ยนแล้ว 2. เริ่มเล็กๆ แต่พลังแม่งใหญ่ คนส่วนใหญ่พังเพราะรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ แต่คนที่ชนะเขาเริ่มจากของเล็กๆ ตรงหน้า ไม่ต้องสร้างตึก แค่ขยับก้อนอิฐก่อน วันนี้มึงทำได้แค่ 1%ก็ยังดีกว่า 0%ทั้งชีวิต ความสำเร็จไม่ใช่การกระโดด แต่มันคือการไม่หยุดก้าว 3. ความกล้าไม่ได้มาจากคนไม่กลัว หลายคนรอให้หายกลัวก่อนแล้วค่อยทำ แต่กูบอกเลย คนที่สำเร็จไม่ได้กล้านะ เขาแค่ทำทั้งที่กลัว ทุกครั้งที่มึงนับ 5 4 3 2 1 แล้วเลือกลงมือ มึงกำลังฝึกสมองว่า กูไม่ใช่คนขี้ขลาด แล้วหลังจากทำมึงจะพูดกับตัวเองว่า เฮียกูทำได้ว่ะ 4. ศัตรูตัวจริงคือความเฉื่อย ศัตรูของชีวิตไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการไม่ทำอะไรเลยคำว่า ไว้ก่อน พรุ่งนี้ เดี๋ยวค่อยเริ่ม พวกนี้คือยาพิษ กฎ 5 วินาที คือมีดที่ตัดข้ออ้างพวกนั้นทิ้ง ทุกครั้งที่มึงขยับ คือการตบหน้าความขี้เกียจและบอกมันว่า วันนี้มึงคุมกูไม่ได้ 5. พลังไม่ได้อยู่ข้างนอก อย่ารอใครมาเชียร์ อย่ารอแรงบันดาลใจ อย่ารอโลกจะพร้อมให้มึง เพราะทุกอย่างเริ่มที่การตัดสินใจของมึง นับถอยหลังแล้วทำ ไม่ต้องสวย ไม่ต้องสมบูรณ์ แต่ต้องเริ่ม ความเปลี่ยนแปลงอยู่ใกล้กว่าที่มึงคิด ถ้ามึงกล้าก้าว 6. ชีวิตเปลี่ยนได้ทุกวัน ไม่ต้องรอปาฏิหาริย์แค่วันนี้ทำดีกว่าเมื่อวานนิดเดียว อ่านเพิ่มหน้าเดียว เดินเพิ่ม 10 นาที อัดคลิปแรก เขียนโพสต์แรก ขายของชิ้นแรก สิ่งเล็กๆ เหล่านี้รวมกันเป็นชีวิตใหม่ และทั้งหมดเริ่มจากการนับถอยหลัง ปลุกไฟ ก่อนจบกูอยากให้มึงทำพร้อมกันตอนนี้ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องลังเล นับ 5 4 3 2 1. ลุกไปทำสิ่งที่มึงผลัดวันไว้เดี๋ยวนี้ อย่ารอให้ใจพร้อม เพราะคนที่รวย คนที่ชนะ คนที่เปลี่ยนชีวิตได้ คือคนที่นับแล้วลุยแม่งเลย นี่คือ Easy Money Me ถ้าคลิปนี้ปลุกไฟมึงได้ แชร์ให้คนที่ยังนั่งเฉยเฉยๆแล้วเจอกันตอนหน้า